ไอสัตว์จะข้ามได้เหรอ
ไม่แล้วพอแล้วพอแล้วช่างแม่ง ใช่ไหมหมดว่ะ แม็กแบ่งเมา
โอ้ดูดิ ไอสัตว์ไอสัตว์
โอ๊ตเลขเลขแปดคนคุณไหมโอ๊ต เลขเจ็ดคนไหม
ไอ้กินเหรอ
เอออยู่บนอยู่อูอยู่อูอูใหญ่
ไอ้หนึ่ง ไอ้กินเลขแค่อะไร ช่วยวะ
เลขแค่นึงอ่ะ
เดี๋ยวกูขอบมาเฉย ไก่ผีวิ่งตามหลังมันอ่ะน้องกูแม่งไปคนแรกเลยเย่หัวเราะคิกเลยเอลเอสไอกอนอ่ะ
กูโดนตัวไก่ยิงตายตอนนั้น
โดนยิงเลยพูดคำเดียวเว้ยตอนตายแล้วไปแล้ว
ไม่เคยเข้าใจในกฎเกณฑ์ได้เพียงแค่ทำตามความฝันแล้วระบายความผิดหวังเอามาเขียน
ขึ้นแต่กับกูทำประตู
เขาบอกว่าโตแล้วจะ
โอ๊ตมาแล้ว จะได้พี่เบิร์ด กูร้องอย่าวัดเดี๋ยว เอาเลยโอ๊ตมา รอ ไอ้เหี้ย
ได้ว่ะ ไม่จริงจอดโล่อะ
ตายก็แค่ฝังไม่ต้องเอาฉันไปขัง
ฝังไปนะ
เดินต่อไป ใครต่อใครทางนรกจะเป็นคน
เข้าเลย
ไอ้กันนะที่ที่ทำที่ตกมาเด้งเข้าไปแล้วที่ทำที่ตกไปแล้ว
เฮ้ยเอาตัวตัวตัว
ไม่นะเราพี่ได้รอเลย
อยากทะเลาะยังเป็นคนขอไปแต่ทำไมมัน
ตาย
แล้วกะหรี่จะตายแล้วกะหรี่ไปแล้ว มือแล้วมือเลย
สองชั้นตัวนึงสองชั้นสองชั้นตัวนึง
ไม่ได้โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตเลยเดี๋ยวโอ๊ตรอแป๊บ โอ๊ตรอแป๊บ
กูจะตายกูจะตาย
หมดหมดหมด
เล่นดิเล่นเล่นเล่นมุมดิ เล่นมุม
อยากเอาไปนะ
หลับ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 
ไอพีดูมากเลยสองชั้นแม่งข้าม
ไม่ได้แล้ว
ทั้งอูเลยทั้งอะไร
โอ๊ตโดนแล้ว
ไม่มีใครเลื่อมใสและไม่มีใคร
ไม่ เยี่ยมกูอยากช่วยว่ะ
ไม่มีใครยังไม่มีใครโลภไม่มีในกรรมไม่มีใครชอบไม่มีใครชัง
ไอ้ค่อยแค่นี้ว่ะ เยอะ ไปดิบรถเนี่ย
ไม่ได้
แล้ว
รถรถรถ
ตายมาดิ
เอ็มเอ็มเอ็มเอ้ย
ได้ยินเสียงของโอดควรหยิบบุหรี่ขึ้นมาต่อ ไม่ดับเธอดวงเหนื่อยและล้ากายขาแขนใจยังต้องไปอีกหมื่นแสนไมล์บรรยากาศกี่ชั้นกี่ลำแสงไล่และยังต้องผ่านพ้นกี่เรื่องแห่งใจทุกทุกครั้งเงยหน้าเหนือไปสอดสายตาบนฟ้าแสงไกลถามพระองค์ทรงมีแผนใดได้ประสงค์สัญญาณ
เข้าแล้ว
ตามแสงไฟ
หน้ากูตัว สองตัวหน้ากูสองตัว เนี่ยหน้ากูเลย โอ๊ตโอ๊ต
ไอ้สัตว์มึงนี่มันเคาะคมจริงๆนะไอ้มีอยู่ไอ้เหี้ย
เออเหี้ยคมจัดคมเวอร์เลยกูบอกให้
เคาะโดนแต่หัวไอ้
มันอยู่ไหนพี่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเมตรอ่ะที่พี่โดน
กูออกไปยิงกูออกทำมา ตายหนึ่ง ตัวมาไหน ตัวข้างหลังเอ้ยนั่นกูไอ้เหี้ยกูมุดเข้า เดี๋ยวใจะเย็นกูมาช่วยแล้ว
พี่ต้องเคาะต่อตั้งมาว่ะไม่งั้นผมเข้าไม่ได้เนี่ย
เขาเขาแล้วเขายิงแล้วครับ
เอ้ายิงตรงไหน
ตัวใส่เลยเดี๋ยวเอง ตายหนึ่งตายสอง
ไม้แล้ว ลงรถลงรถลงรถตัวหนึ่งครับนี่
พี่เซฟจะเล่นนอกเล่นในเล่นนอกเล่นในพี่เซฟ
ลงรถตัวหนึ่งลงรถตัวหนึ่ง
เดี๋ยวลงรถลงรถ
ตาย
เฮ้ยมึงล็อกมึงล็อกหูเลยดิ เฮ้ยมันดิ
ตั้งตัวก่อนไหม
ไอ้เอ๋กูเลย โอ๊ตหลังโอ๊ตโอ๊ตหลังหลัง
เอ้าโอ้โหกูโดนชิด
โอ้โหไม่ได้เจ๊เจ็บจับเลยอ่ะพี่
ไปเต้นหรอ
ไปเต้นไปเต้น
ฮะ เฮ้ยบาดที่อะไรกูวะ
แรงมาตายมาตอนเนี้ยเล่นแบบไม่คน
ที่บาดลงพื้นหมดเลย
โอ้ยจะไม่ตาย ตายป่ะตายป่ะ
โอ้ข้างในไม่ตาย
ไอ้คือปืนที่เอาลงเลยคืออะไร
ปืนโหดเนี่ย
โอ้
ไปเอาดาวมาจากไหน
เออเล่นไปก่อนแป๊บนึง
ตรงนี้ไม่รู้เกิดไหน ไปเอาสไน
เออไปเอาสไน
เฮ้ยรถมีตัวเข้า แบง
ฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอป๊อปเหรอ Everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอห่วยไอ้เหี้ยกู
อุ้ย
อุ้ยที่มึงทำมันไม่กู
เหี้ย
ไม่ก็
ยิงไงอ่ะ
แม่กูคิดว่ามันเท่กันไป
อ๋อหลังคาพีดีพีดีนี่
ตายเลย
ขึ้นมาเมื่อกี้
นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
พีดี
มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แข็งแน่น
คนเรารั้นกันว่าไอ้น้องมึงมันแว้นจังหวะ
แรงเก็บของ
เลย
แทงจังหวะไอ้น้องพวกมึงมันแก๊ง
ไอ้ตอนไหนอยู่ไหนนะหลังคาพีดีเหรอ
แต่ฟอร์มกูเล่นตาจังหวะจะร้องเอื้อนไม่เน้นกูเน้นแต่คล้องมึงอาจจะเห็นกูเมาแต่พร้อมทำท่อดังทำพ่อมึงเหรอทำแล้วปังปังพ่อมึงเหรอสันดานต่ำตามพ่อมึงเหรอทำให้ควันดำทำพ่อมึงเหรอไฟเลี้ยวพังทำพ่อมึงเหรอโชว์พลังทำพ่อมึงเหรอ
เอ้ยหลังบ้านบ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง
ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็นท็อป
มาแล้ว
ตายเหรอ
โอ้ตาย
ตายตาย
เหี้ย
เราเสียบเข้าไปเลยเราเสียบเข้าไปเลย
ทะลุกัน
แม็กจะหมด
ช็อกเหรอให้ที่จวนในมือเมื่อกี้คือป๊อกเหรอ
เตอร์เตอร์รอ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 ล็อกบ้านรถให้ผมนะผมจะ
สวยหลับสองแล้ว
เดี๋ยวรถอีกไป
จะตายจะตาย
คนละตัวโอ้โห
แปดห้าเข้าตัวแล้ว
โอ้ยยังให้ยังเจ็บอ่ะตัวเนี้ย
โอ้ยแม่ง
แปดห้าจะตายแปดห้าจะตายดันไปหาเพื่อนแล้ว